ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแต่งรูปเก๋ๆด้วยโปรแกรม CapCut กันนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเราเข้าไปตรงโปรเจกต์นะคะ จากนั้นพอเขารันข้อมูลเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นปุ่มบวกที่คำเขียนว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะ เพื่อนจิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ เพื่อสร้างข้อมูลใหม่นะคะ เลือกรูปที่เพื่อนที่จะเอามาตัดต่อนะคะ จากนั้นเพื่อนก็จะทำให้เป็นเป็นรูปยิ้มนะคะ เพื่อจะเอารูปเดิมนี่แหละค่ะ ตัดเป็นสามท่อนนะคะ ด้วยคำว่าตัดต่อนะคะ แล้วก็แบ่งกดแบ่งกดแบ่งเนี่ยค่ะ กดแบ่งไป จะเห็นปุ่มเอฟเฟกต์นั้นไหมคะ แล้วก็กดคำว่าเอฟเฟกต์นะคะ แล้วเลือกตรงคำว่าสไตล์นะคะ แล้วมันไปหาตรงข้อความที่คำเขียนว่า เอ่อ สีหน้านะคะ ก็เลือกรูปยิ้มไปเลยค่ะ จะเอายิ้มแบบไหน ยิ้มธรรมดา ยิ้ม มันก็จะมีเขียนว่า แล้วก็มีรูปประกอบนะคะ เลือกจิ้มไปเลยนะคะ เลือกคลิกตรงปุ่มที่เราจะ จะ จะทำรูปยิ้มนะคะ รอให้มันรัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะ หลายยิ้ม เอายิ้ม ยิ้มปากกว้างด้วยแล้วกันนะคะ ก็เวลาเพื่อนๆจะเพิ่มรูปก็กดตรงคำว่าบวกข้างๆนี่นะคะ กดคำว่าบวกแล้วก็เลือกรูป เพื่อนๆจะเอารูปอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนขอรูปเดิม เพื่อนจะเอารูปเดิมจะทำเป็นคลิปยาวๆ จะใช้รูปเดิมนะคะ ก็มันมีเอฟเฟกต์หลากหลายเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเราก็เลือกตามใจเราเลยค่ะเอฟเฟกต์นี้สามารถดีไซน์ไปคนละแบบแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวบางอย่างถ้าถ้าเกิดเราเรากดคลิกเข้าไป ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์ไม่อ่านเขาก็จะขึ้นมาบอกว่ามันใช้ไม่ได้กับรูปนี้อะไรแบบนี้ เราก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์อันอื่นนะคะ อันนี้เราก็จิ้มจิ้มไปเอาเอาไหนที่ทำได้ ถ้ามันมีคำว่า Pro แบบนี้หมายถึงว่าเราต้องเสียเงินเป็นเสียเงินถ้าเราชอบแบบฟรีๆแล้วก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เยอะมากนะคะ แล้วก็เท่าที่เครื่องเขาให้เล่นนะคะ เออเราก็เอาแล้วแต่งบนะคะ บางคนเขาอยากแบบให้เก๋มากๆ เขาก็อาจจะยอมเสียเงินที่เข้าไปจ่ายเป็นรายเดือน อันนี้เพื่อนแบบเป็นคนขี้เหนียวนะคะ เพื่อนเอาเข้าเท่าที่เล่นได้เพื่อนก็ทำแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนก็เพิ่มรูปเอาอีก เพื่อนจะทำให้คลิปมันยาวสักหน่อยก็จะจะเพิ่มรูปหลาย ๆ รูปหน่อยแล้วก็จะเอา แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ เพื่อนจะเพื่อนจะชอบจะทำแบบนี้ให้มันยิ้มสักหน่อย แล้วก็จะเอาเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนใส่หน่อยนะคะ อันนี้ก็คือการระบบ rerun ให้แบบว่า rerun ดูข้อมูลว่าเออสวยถูกใจหรือยังแบบเราทำสุดๆยังไม่ได้ตัดต่อนะคะ อันนี้เป็น สดๆเลยค่ะ ไม่ได้ตัดต่อทิ้งสักอันเลยค่ะ เอฟเฟกต์มันก็จะมีหลายหลากหลายเลยนะให้เลือกเห็นไหมคะ อันนี้เพื่อนจะเข้ามาให้ดูนะคะ ก็สามารถเลือกไปได้เลือกเพื่อนๆชอบอะไรมั่ง ก็ลองกดจิ้มจิ้มไปดูแล้วก็สวยก็ เอา ถ้าไม่ชอบก็กดตรงกลมๆลบออกนะคะ ถ้าชอบก็กดไปเลย กดตรงรูปนั้นไปเลย เนี่ยเหมือนจะเอฟเฟกต์แสงสะท้อนแบบนี้ค่ะ กดเข้าไปแบบเนี้ย ถ้าไม่เอาก็ไปกดตรงปุ่มปุ่มไอ้ลูกบวกนะ วงกลมนั้น อันนี้ถ้าเอามันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าได้ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะ เพื่อนจะเพิ่มเอฟเฟกต์หน่อยเพื่อนเข้าตรงว่า library นะคะ แล้วก็เลือกรูปโกโก้เนี่ยแหละค่ะสามสองหนึ่งศูนย์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะ rerun กับเพื่อนให้ดูนะคะ ว่าพอเราใส่รูปมันแล้วจะเป็นยังไง อ่า ทีนี้เพื่อนก็จะเอาเอฟเฟกต์ให้มัน น่าตื่นเต้นหน่อยสามสองหนึ่งศูนย์โอเค bye แบบนี้โอเคได้แบบนี้เอาก็คือ ก็กดตรงคำว่าบวกนะคะ แล้วก็มันจะมีช่องเรียงๆนะขึ้นว่าบารีนะเราก็กดเราสามารถค้นพิมพ์ค้นหาได้นะคะ ว่าเราจะเอาอะไรแบบมอสเอาแบบว่าเป็น รูปภาพอะไรเราลองพิมพ์พิมพ์ไปดูก่อนแล้วก็เรากด run ไปดูว่ามันมีไหม ที่เราต้องการเนี่ยเออเราเลือกเราก็เลือกเลือกสุ่มๆเลือกแล้วก็มา match ใส่กันว่าเออมันได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนก็จะลองเลือกเลือกพวกนี้ลองมาดูว่า เออ เอาสามสองหนึ่งแล้วเอาเอาแบบนี้ใส่มันจะสวยไหมถ้าไม่สวยก็ลบออกแล้วก็เลือกตัวอื่นนะคะ ก็ลองกดสุ่มมาดูก่อนนะคะ กดสุ่มมาดูแล้วก็อ้อเดี๋ยวเลือกเพิ่มก็เอาที่เดิมเข้าไปที่เดิมบวกแล้วก็ library เนี่ยแล้วก็กดค้นหาตัวเดิมนะคะ พิมพ์ตัวพิมพ์ที่เราต้องการเราจะพิมพ์อะไรลงไปก็กด run หาแล้วก็ค้นมันจะมีวิดีโอขึ้นมา แล้วก็เลือกว่าเออเราจะเอาวิดีโอไหนเราก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วก็เราก็มา match กับเอ่อรูปภาพที่เราทำเนี่ยมันเข้ากันไหมถ้ามันเข้ากัน ตามสไตล์แต่ละคนนะคะ เพื่อนจะลองกดเอาไปหลาย ๆ รูปแล้วก็ลอง ลองมาดูว่ามันจะเข้าไหม ถ้าเข้าก็พอเรา เข้าแล้วค่อยเดี๋ยวเขาไป เพลงในเครื่องนี้มันไม่จับเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปไปไปเปลี่ยนเพลงอยู่ใน TikTok ก็ได้นะคะ เพื่อนว่ามันไม่ค่อยเข้านะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะค่อยลบออกค่ะ เดี๋ยวเพื่อนเพิ่มเพิ่มรูปตัวอื่นขึ้นกัน อ่า อันนี้อ่ะเพื่อนว่าได้นะ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาตัวนี้นะคะ แล้วตัวตัวที่เป็นมอไซค์เนี่ยเพื่อนค่อยลบออกทีหลังนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนว่าต้องได้เพิ่มอีกนะอ๋อนี่แหละโอเค เป็นว่าอันได้เลย เนี่ยได้เลยได้ แบบนี้ได้ เดี๋ยวเพื่อนไปลบไอ้ตรงตรงที่ว่าเป็นรูปรูปผู้ชายออกก่อนรูปนักแข่งออก เวลาเพื่อนๆไม่ชอบวิดีโอนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปตรงบริเวณบริเวณอันวิดีโอรูปอันตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไปคลิกให้มันเป็นเป็นรูปกรอบกรอบขึ้นมาแล้วเพื่อนก็กดสั่งคำว่าลบเลยนะคะ อ่าเนี่ยอันนี้เพื่อนจะ rerun นะคะ rerun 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 ดูว่า เออเพื่อนจะเอาตรงไหนมั่งแล้วไม่เอาตรงไหนมั่ง เนี่ยไอ้ตรงนี้เพื่อนจะออก ก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปแบบคลิกแบบนี้แล้วก็กดคำว่าลบนะคะ มันจะมีปุ่มคำว่าลบเห็นไหมลบตรงนั้นกดลบออกไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะมา rerun อีกรอบนะคะ พอเราสั่งกดลบแล้วมันจะออกมาหน้าตายังไง ดูว่าผ่านไหม นี่ น่าว่าได้นะ โอเคเลย นี่ค่ะ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แต่ว่าขนาดรูปนี้ยังจะไม่ได้มาตรฐานนะคะ เราต้องไป เปลี่ยนขนาดรูปก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ได้นะคะ แต่ต้องไปเปลี่ยนขนาดรูปก่อน เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวปะไปดู เดี๋ยวเราต้องเลื่อนกลับไป ลงไป ตัวเลขที่เราทำนะ เราจะไปเปลี่ยนขนาดรูปนะคะเลื่อนกลับไปเลยค่ะ เลื่อนกลับไปอันดับแรกเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็กดลูกลูกศรเนี่ยค่ะ กดออกไปจากเอฟเฟกต์เนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนจะเอาเอฟเฟกต์เพิ่มนะคะ มันก็สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำจะไอ้นั่นมันมีหลายอย่างเลย เดี๋ยวเพื่อนเพิ่มเอฟเฟกต์นิดหน่อยก่อนนะคะ ก็เลือกเลือกเอฟเฟกต์ไปก่อนนะคะ เอาที่ถูกใจเอ่อแล้วขยับ เวลาอยากขยับให้มันแบบว่า เยอะกว่านี้ก็ดึงลากไปเลย ถ้าว่าอยากให้น้อยกว่านี้ก็ ขยับเข้าไปนะคะ เดี๋ยวหาเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือยังไม่ถูกใจก็คือหาเอฟเฟกต์ไปก่อน แต่งแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวเราเราค่อยมา เนี่ยค่ะก็มีแบบหลายๆเรื่องให้เลือกเลยนะคะเห็นไหม เรียงเรียงเรียงเนี่ยกดเข้าไปได้หมดเลยนะคะ เข้าไปหาตรงไหนที่ถูกใจ แต่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอฟเฟกต์มันมีหลากหลายไง มันมีสาม สามช่องให้เลือก แล้วก็มันก็มี สามช่องให้เลือก มันก็มีย่อยๆอีก ย่อยๆเยอะๆเลย แบบนี้เราก็เลือกเลือกเลือกว่าชอบไหนเนี่ย อันนี้ตัวอย่างนะคะ ชอบตรงไหนก็กดจิ้มเข้าไป ถ้าไม่ชอบก็กดว่าไม่มีก็กลมๆเนี่ยค่ะ กดลบได้อะไรแบบเนี้ย อ่า เอาแล้วถูก เอาไปเรื่อยๆนะคะ เอาที่แบบสวยถูกใจนี่ค่ะ เห็นไหม เลือก มันมีให้เราเลือกเยอะมากเลย นี่ค่ะ นี่นะว่าเพื่อนจะเจอเอฟเฟกต์ที่ถูกใจแล้วแหละ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาเอฟเฟกต์ในกลุ่มนี้แหละเป็นสะท้อนแรงๆสักตัวหนึ่งเพื่อจะทำเป็นรูปเปิด เปิดโปรเจกต์รูปแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเลือกเลือกในในรูปนี้ค่ะ ถ้าอยากได้ขนาดให้มันเล็กลงก็ย่อได้ ย่อขยายได้อะไรแบบนี้ อ่า เลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเลือกก่อน อ่า ก็เลือกเอฟเฟกต์ให้มันเรียบร้อยนะคะ ใครถ้าใครมีเวลาว่างแบบว่า เออ บางคนนะเขาแต่งวันสองวันสามวัน อันนี้เพื่อนเพื่อนว่าแค่นี้ค่ะ เอาตัวนี้แหละค่ะ ได้เลยค่ะ สวยแล้ว เนี่ยค่ะ โอเคเลยค่ะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวค่อย ค่อยไปเพิ่มเพลงอยู่ที่ TikTok ก็ได้นะคะ เพลงอยู่ในเครื่องมันไม่ไม่ไม่นั่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาใส่ตรงนี้ให้มันเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบว่าการ์ตูนการ์ตูนทั้งหน่อยนะคะ แบบวิ่งความเร็วแล้วเข้าไปคำว่าการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวต้องหาตรงช่องนี้ นี่สามารถ match ได้หลายอย่างเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ค่ะเพื่อนเพื่อจะหาเลือกคำว่าการ์ตูนนี่ค่ะ เพื่อจะเพื่ออยากได้ตัวนี้แหละค่ะทำเป็นเอฟเฟกต์เหมือนวิ่งเร็วๆนะคะ ใช้ตัวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เอาตัวนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ละค่ะ เอาเป็นเร็วๆนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ วิดีโอนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะต้องไป เนี่ยยังเหลืออย่างเดียวที่ต้องไปเปลี่ยนคือไปเปลี่ยนรูปขนาดขนาดรูป ขนาดให้มันเป็นขนาดแบบ TikTok นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะคะ เนี่ยจากก็คลิกให้มันเป็นวงกลมแล้วก็ขยายรูปให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ใหญ่ให้เต็มแบบเนี้ย ก็คลิกไปเรื่อยๆนะคะ จนจนทุกรูปแหละค่ะ เนี่ยค่ะ คลิกไล่คลิกทีละแล้วก็ขยาย ขยายให้เต็มจอนะคะ ถ้าว่าถ้าไม่ถ้าไม่ขยายก็มันก็จะเป็นรูปเล็กนะคะ มันจะเวลาเราเวลาเรากดส่งออกมันก็จะเป็นรูปเล็กนะคะ อันนี้เราขยายให้มันเป็นรูปขนาด TikTok นะคะ มันก็จะเป็นออกมาเป็นภาพใหญ่ อ่า เราขยายทุกอันเลยนะคะ ขยายแบบใจเย็นๆค่ะ ขยายทุกรูป ขยายไปทุกรูปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็ขยายนะคะ ส่วนส่วนรูปนี้เราเราไม่ต้องขยายก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปคนแบบนี้เราก็ต้องขยายให้มันใหญ่ๆเอาใหญ่ให้มันเต็มจอนะคะ โอเคค่ะ แบบนั้นแหละ แล้ว นี่ค่ะ เออ ขยายไปเรื่อยๆทุกอันทุกอัน มันจะดูแบบว่าดูสมจริงมาก นี่สุดท้ายแล้วคืออันนี้เลย เดี๋ยวเราขยายก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเลยนะเนี่ย โอเค จากนั้นเรามา rerun rerun ดูอีกสักรอบนะคะ จากเริ่มต้นเลยค่ะ มันจะเป็นรูปใหญ่แล้วนะคะ ไม่รูปเล็กแล้วนะคะ รูปใหญ่ รูปใหญ่เท่ากับ TikTok เหมือนมันเวลาเราส่งรูปไปรูปมันก็จะเป็นรูปใหญ่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เวลาเราแต่งมาเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มเพลงนะคะ ได้โอเคเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะกด พอเราทำเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าส่งออกนี่นะคะ กดคำว่าส่งออก แล้วก็รอให้มันรัน รันไปจนจากหนึ่งไปถึงหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ เวลากดส่งออกมันเราก็ต้องรอนะคะ รอจนถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างในคลังภาพนะคะ เวลาเรา เรากดส่งแล้ว เวลามันออกไปอยู่นอก นอกระบบของติ๊กไอ้นี่แล้วเราเราจะ มันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ มันดูเนียนดูสวยไหมก็ พอเราได้รูได้วิดีโอนั้นเราเราสามารถไปเปลี่ยนเพลงอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เพื่อนเนี่ยไปตรงที่ TikTok นะคะ TikTok มีเพลงเยอะมาก เนี่ยค่ะ กดเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะพาไปดูในคลังภาพนะคะ ตรงที่เราบันทึกเข้าไปนะคะ ยังไม่มีเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มเสียงเพลงใน TikTok นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เราดูแค่ตัวอย่างก่อนนะคะ ที่เราตัดต่อมามันได้ค่ะ ได้เป็นแบบไหน สวยไหม เป็นว่าสวยไหมล่ะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปเพิ่มเพลงเองเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปเจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ